โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา เป็นโรงเรียนมัธยม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เป็นโรงเรียนที่ก่อตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือร่วมใจของชุมชนตำบลแคน ทุกฝ่ายได้ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนให้โรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่เปิดโอกาสทางการศึกษา ให้กับบุตรหลานของชุมชนและสังคม จากอดีตเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2540 ที่ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ดำเนินกิจการทางการศึกษาอย่างเต็มรูปแบบ ปัจจุบันโรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นม.1 ถึงม.6 มีนักเรียนจำนวน 278 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน มีนายภูธร พวงศรี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนางชนัดดา ภาเหล่าสกุล ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีผู้ช่วยผู้อำนวยการทั้ง 4 ฝ่ายได้แก่ นางสาวพัชรี สุจินพรรม ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางภัทรพร ลาวัลย์ ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและงบประมาณ นายจิรศักดิ์ โยธาราช ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทั่วไป และนายนิยม พรหมบุตร ปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ดำเนินการตามกรอบมาตรฐานการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษา ให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่ว่า สุขภาพดี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา จึงมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวมทั้งการมีศักยภาพเป็นพลโลกที่เป็นเลิศทางวิชาการ โดยจัดรูปแบบการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21
จากการบริหารงานตามรูปแบบกลยุทธ์ของ KS Model หรือขุนศรีโมเดล ส่งผลให้ครูและนักเรียนได้รับรางวัล เป็นผลงานและความภาคภูมิใจของโรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ดังนี้ การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับรางวัล 6 รายการในระดับเขต เป็นตัวแทนจังหวัดสุรินทร์ไปแข่งขันต่อในระดับภาค ดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงสากลหญิง ระดับม.4 ถึงม.6 ผู้เข้าประกวด นางสาวนิสารัตน์ใจดี ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ผสม ระดับม.4 ถึงม.6 ผู้เข้าแข่งขันประเภททีมจำนวน 4 คน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ระดับม.4 ถึงม.6 มีนักเรียนเข้าแข่งขันประเภททีมจำนวน 12 คน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การประกวดการขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับม.1 ถึงม.3 ผู้เข้าประกวด เด็กชายพรชัย สอนสุภาพ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง การแข่งขันหุ่นยนต์ระดับสูง ม.1 ถึงม.3 ผู้เข้าแข่งขัน เด็กชายสหัสวัฒน์ กิมอ่วม เด็กชายณัฐวุฒิจันทึก และเด็กชายภูมิระพี สืบโสดา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การประกวดดนตรีประเภทวงเครื่องลม Wind Ensemble ระดับม.1 ถึงม.3 ผู้เข้าประกวดประเภททีมจำนวน 9 คน ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนหนองขุนศรีวิทยา ได้ดำเนินการโครงการหนองขุนศรีอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับ โดยเปิดในรูปแบบโรงเรียนพักนอน เพื่อส่งเสริมด้านกีฬาฟุตบอล มีผู้ควบคุมดูแลได้แก่ นายภูธรพวงศรี ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้จัดการทีมโดยตำแหน่ง
นางชนัดดาภา เหล่าสกุล
รองผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม นายนิยมพรหมบุตร ผู้ควบคุมทีม นายสุทธิพัฒน์คำผม เจ้าหน้าที่ทีม นายวิโรจน์ศิลาอ่อน ผู้ฝึกสอน ผลงานของหนองขุนศรีอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับประจำปี 2566 มีดังนี้ การแข่งขันฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันกีฬานักเรียนสพม.สุรินทร์ ทีมหนองขุนศรีอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับ รุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีชาย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ทีมหนองขุนศรีอะคาเดมี่ฟุตบอลคลับ ได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันกีฬาสพม.ลีก 2 ซึ่งอยู่ในระหว่างการแข่งขันในขณะนี้ หากสามารถชิงแชมป์ได้ จะได้เลื่อนระดับการแข่งขันขึ้นสู่ลีก 1 เป็นลำดับต่อไป ทั้งหมดนี้เป็นผลงานอันเกิดจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างสุดกำลังความสามารถของคณะครูผู้บริหารในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ประดุจการเจียระไนเพชรเม็ดงามเข้าสู่สังคมต่อไป ขอขอบพระคุณผู้ปกครองที่ให้ความไว้วางใจทางโรงเรียนด้วยดีเสมอมา ขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนโรงเรียนหนองขุนศรีวิทยาตลอดมา ทางโรงเรียนจะมุ่งมั่นตั้งใจทำหน้าที่ต่อไป เพื่อสร้างสรรค์เด็กไทยให้ก้าวหน้าสืบไป